ยังไงจริงๆไม่ได้แบบน้ำผิดหรอก เมื่อวานแค่น้อยใจ พอนอนคิดไปเราแค่คิดว่าเอ๊ะทำไมต้องทำอย่างนั้นเนี่ย หมายถึงว่าแม็กนะทำไมต้องแบบลุกหนีอย่างนั้นไงเพราะว่าทั้งที่มันมีอะไรแต่ตัวเองเลือกลุกหนี
ตอนนั้นคงคิดอยู่แบบทำไมถึงเราถึงไม่มีสมาธิอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยลุกไปดีกว่า
ใช่ ใช่แล้วน้ำก็เข้ามาจังหวะนั้นพอดีด้วยไง
ไม่หรอกถ้าน้ำไม่พูดเจอกวนตีนเนี่ยกูไม่โม
ไม่ก็ไม่เชิงแบบแต่แม็กว่ามันไม่พอคือแบบน้ำมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่แค่แม็กแบบตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นด้วยไงมากกว่า
แต่โกรธก็ดีแล้วดีแล้ว
ลงมาก็เลยเขินแบบ
แล้วชอบคิดอะไรแย่ๆไว้ก่อน
ความจริงก็แม็กจะเดินมาขอโทษก่อนด้วยซ้ำ
ไม่หรอก
เขินเลยไม่กล้าพูด
น้ำรออยู่น้ำรออยู่น้ำรอขอโทษก่อนแล้วไปเปลี่ยนชุดกาลีขวา ไม่โอเค
ไม่โอเคอ่ะ
บอกมันหนาว
เดี๋ยวรอหมอมาเนาะ
อืม
หวัดมันจะมีหวัดมันมียาฉีดไหมอะ
ไม่น่ามีแต่ไข้
ระวังติดพี่บุ๋ม วันนี้น้ำติดพี่ชัวร์
พี่เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆพี่จะเป็นตั้งแต่ที่แล้ว
ตื่น ทำการบ้านก่อน
ฮะ จำไม่ได้ หนาวจัง
ฮะ แล้วแต่นายแล้วกันออกคู่ คือการพูดที่แบบโหดมาก
ว่าเราต้องเป็นกันหมดบ้านแน่เลย
ป่วยเหรอ
เป็นไลฟ์สไตล์มันจะติดต่อกันได้ง่าย
อืม
ๆมันก็อยู่ใกล้กันตรง acting บางทีก็เล่นเกมใช่ป่ะ มันไม่เหมือนที่แบบเราอยู่ข้างนอกที่แบบพอคนหนึ่งเป็นไข้แบบเราก็ไม่ไปโรงเรียนเนี่ยหรือไม่ก็อยู่ ไม่สุงสิงกับใคร แต่กิจกรรมมันบังคับเองแล้วมัน
ไม่แต่ไม่มีเนเลย ไม่มีทำอะไรวิ่งก็
เจ็บคอห้ามทำเนนี่ใช่ไหมที่ครูบอก
ทำไมอ่ะ
เออทำไมอะพี่
มันทำให้ไม่รู้เขาบอกว่าอย่าวอร์มเนมันแรงไป ถ้าใครแบบเจ็บคอ ผมไม่ค่อยวอร์มเนก่อนขึ้นเราข้ามเนไปตลอด
ตอนนี้ปวดขาปวดตัวมากเลยปวดแขนปวดขา
เพราะอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ต้องเต้น มันจะเป็นไข้ตามที่ผมเนี่ย มีขี้มูกด้วย
เอานี้ได้ไหมเนี่ยกระดาษใบนี้ เร็วไปปะเขียนในความเหงา
เดี๋ยวหมอมา
อะไร
ไม่ใช่เสียงของมัน
ร้องทุกร้องบ่อยไง
เสียงมันแบบ
ใช้เยอะไงใช้เสียงเยอะมาก
ใช่เมื่อวาน
เมื่อวานอะ
มุกอะ
วนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาป้านี่ไม่มีอะไรจะบอกแล้ว
ใช้เยอะมากอะ แป๊บนึง
มากะจังหวะได้แล้วเว้ย
ฮะ
กะจากกอง
ฮะ
กะจากกองท่อนโอ้โอ้ยท่อนกลาง
อะไรคือกากะกอง
กะจากกองจากเสียงกองไง
จริงเหรอ เมื่อฟังไม่รู้เลย อยู่ที่หนาวอ่ะ
เรานับแค่ไม่ต้องนับหมดนับแค่3 ครั้ง
หมายถึงห้องสุดท้ายเหรอหรือว่า
ไม่ท่อนแรก
<laughs> ห้องที่เป็นยังไงบ้างอะเหรอ
เออ หนาวนะเนี่ย
หนาว อืม
ของมุกอะนับ1 2 3 4แล้วก็โอ้1 2 3 4อ่ะหัวที่ 3
อืมอันเนี้ยพอขึ้นได้อยู่คือเหมือนมันลงแล้วขึ้นเลยอ่ะเหมือนพี่ขอพอขึ้นเลย
1 2 3 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3
ฟังไม่เป็นอ่ะ
ถ้าฟังไปข้างแถบมันจะมีเสียงกลอง ครูบอกให้ฟังคอยฟังเสียงมันมีแค่โอ้ยไม่ใช่เหรอ ของมุกมันมีแค่โอ้ยไม่ใช่ไหม แม็กก็ต้องเกาะไว้ให้อยู่ไม่งั้นมันพามุก ลงแน่ ถ้าแม็กขึ้นเลยยังคิดถึงเธอผิดตอนไปหมดเลย
อันนี้อะไร อืม อืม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 
1 2 3 1 2 เลยยังคิดถึงเธอเงา <laughs> เออขาดไป4 ตัว
ครูให้เขาร้องโอ๊ะโอ๊ะโอ้ยอะสองรอบอะเหมือนเดิมอะ
โอ้ยากมาก ตายตายตาย
ใช่เขาใช้เสียงเยอะอะ
ใช่ มุกร้องเต็มตลอดไงต้องร้องเต็มร้องสีตองเต็มจองเสียงก็ได้ ตอนนี้แบบไม่รู้จะเอาอะไรก่อนหลังอ่ะ
แต่ต้องวอร์มเสียงไหมเนี่ย
ว่าไหม อะไรเรียนก่อนอ่ะ
แดน
แดนแล้วก็บอยอ่ะ
แล้วก็พบแพทย์แล้วก็ไว้
ว่าจะ เขาจะบอกก็ได้ ผมก็ชอบร้องบ่อยไงร้องเต็ม ถ้านั่นครับไม่ได้ก็ฟังก็ได้นอนฟัง จ้าอยู่เลย ใครจะไปรู้ละอีกโอ้โหเต้นอีกนี่อีกเอื้อ
เล่นได้ยังเมื่อวานต่อท่ายัง
ต่อแล้วแต่เต้นไม่ได้
สนุกไหม
มันเต้นไม่ได้
ครูเปาสอนอ่ะ
มันเต้นไม่ได้อะ ต่อมันกินยากมากเลย
เออของเขาละ
สำหรับเขาอะดูง่ายอะสำหรับครูเปาสำหรับเอมเงี้ยเขาง่ายแต่ว่าแม็กเนี่ย skill แม็กต่ำอะ
นี่มันรำยังไงอ่ะ ต้องใส่อย่างนี้แบบ รำยังไงพี่แม็ก
โหกระดึกอย่างเดียวเลย นี่ไงโรตีไง
เออทำยังไงอะ
จึ๊กจึ๊ก
เอาไงเดี๋ยว ไม่ใช่แบบอันนี้โรตีใช่ไหมโรตี
เออโรตี
โรตีเป็นลำ
แต่ครูเปา ลำใช่เลยนะ ครูเปาบอก ลำไม่เป็น
ไม่ครูโทษนะ
เพราะจริงมันไปมั่วก็ได้ไหม
มันก็ได้อะพี่แต่ว่าคนที่เขาจับได้มันก็จับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเขาก็รู้อยู่หรอกมั้งว่าเราก็ลำไม่เป็น ก็ลำได้
ลามไปเลยอ่ะ
ก็ลำแค่นี้แหละ เอาเข้าออกแล้วก็แบบครูเปาก็เอาอื่นมาหลอกเอาหน้ามาหลอกด้วยครูเปา
โอ้
ทำหน้าด้วยนะตอนลำทำหน้าแบบหน้าครูเปา
จริงเหรอ
ไอ้นั่นเขาเรียกอะไรเนี่ย inner เยอะมากพอทำหน้าแบบ อยากให้เห็นหน้าครูเปา เอาไปเลยป่ะ
เปลี่ยนฐานเอา